จะเป็นอย่างไรครับถ้าสมมุติว่าโลกนี้เนี่ยสงครามที่จะเกิดขึ้นในครั้งต่อไป ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกเหตุการณ์สำคัญของโลกนี้ไม่ใช่มนุษย์ครับ แต่ว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์ Mission Impossible Dead Reckoning Mission Impossible ล่าพิกัดมรณะ จะพาเราไปทำภารกิจสุดเดือดที่ไม่มีทางเป็นไปได้ ในการต่อสู้กับปัญญาประดิษฐ์ และผู้ที่จะทำหน้าที่หยุดยั้งเหตุการณ์ต่างๆ ก็คือตัวของอีธานฮันต์เรามาร่วมทำภารกิจนี้ไปพร้อมกันครับ กับ Mission Impossible Dead Reckoning Mission Impossible ล่าพิกัดมรณะ รีวิว Film Force Review บอกตรงๆนะครับว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่ติดตามแฟรนไชส์ของ Mission Impossible มาอย่างยาวนานเลยนะครับตั้งแต่ภาคแรก Mission Impossible ปี 1996 ซึ่งตอนนั้นนะผมเกิดแล้วแหละแต่ว่าเรายังเด็กเกินไปที่จะดูแล้วก็ทึ่งกับภาคนี้นะครับแต่ภาคที่ผมได้ดูในโรงจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ Mission Impossible ภาค 2 ครับ MI2 จำได้เลยฮะฉากหนึ่งที่เป็นฉากจำของเรื่องก็คือฉากที่อีธานฮันต์เขาปีนหน้าผาขึ้นไปแล้วไปเอาแว่นตามาใส่รับภารกิจจากนั้นโยนแว่นตาทิ้งแล้วมันระเบิดใส่กล้องต้ม อันนี้คือภาพจำที่ผมได้ดูในโรงหนังกับ Mission Impossible ภาค 2 นะฮะแล้วตั้งแต่นั้นมาเนี่ยผมก็ติดตาม Mission Impossible มาตลอดนะครับถ้าพูดถึงหนังสายลับที่อยู่ในยุคนี้เนี่ยอาจจะมีแฟรนไชส์อยู่ไม่กี่เรื่องนะครับเรื่องแรกที่น่าจะจำกันได้ก็คือ 007 ครับเจมส์บอนด์นะฮะซึ่งตอนนี้นักแสดงคนล่าสุดที่รับบทนี้ไปก็คือ Daniel Craig และได้ปิดตำนานของ Daniel Craig ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังมีการคัดเลือกนักแสดงคนใหม่อีกแฟรนไชส์หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับแล้วก็น่าสนใจมากๆสำหรับแฟรนไชส์สายลับก็คือ Kingsman ครับตอนนี้มีการประกาศจะทำภาคที่ 3 ออกมาแล้วหวังว่าแฟรนไชส์ของ Kingsman จะสามารถต่อยอดออกไปได้เรื่อยๆนะครับผมและอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วงยุค 2000 เป็นต้นมาก็คือ Mission Impossible ครับแฟรนไชส์นี้เนี่ยนับว่าเป็นสายลับหน้าหล่อที่สุดในโลกเท่าที่เราเคยรู้จักกันมาก็ว่าได้นะฮะตั้งแต่ปี 1996 ที่ทอมครูซได้มารับบทเป็นอีธานฮันต์ หลายๆคนรู้สึกตาตึงใจมากๆนะครับสาวๆหลายคนรู้สึกชอบสายลับสไตล์ของอีธานฮันต์มากกว่าเจมส์บอนด์ที่มีการเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆนะฮะและเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ Mission Impossible มีแตกต่างจากแฟรนไชส์อย่างอื่นก็คือเรื่องของภารกิจครับภารกิจที่ Mission Impossible ได้มาทำเนี่ยจะเป็นภารกิจที่แทบเป็นไปไม่ได้ครับเป็นภารกิจที่มีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จต่ำมากซึ่งตัวของอีธานฮันต์สามารถทำภารกิจแบบนั้นน่ะได้สำเร็จในทุกๆครั้งไปครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับเวลาที่เราดูหนังในแฟรนไชส์ของ Mission Impossible ทุกๆครั้งเลยที่เรารู้สึกได้ก็คือว่าไอ้ภารกิจนี้เนี่ยถึงแม้ตอนจบเราจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยอีธานฮันต์มันจะต้องแก้ปริศนาได้มันจะต้องทำได้มันจะต้องผ่านทุกปัญหาไปได้แต่ตัวหนังสามารถทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาว่าเหตุการณ์ที่อีธานฮันต์ทำเนี่ย มันจะสำเร็จจริงๆหรือเปล่า อีกเสน่ห์หนึ่งที่น่าจดจำของ Mission Impossible ก็คือเพลงเปิดตัวครับ หลังจากที่มีการเปิดหัวเรื่องไปแล้วเนี่ย ในแฟรนไชส์ของ Mission Impossible จะมีการใช้เพลงธีมของ Mission Impossible นะฮะ นี่คือเพลงที่ติดหูมากๆ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเพลงนี้ขึ้นมา ผมว่าหลายๆคนจะต้องทำท่าเป็นหนังสายลับออกมาแน่นอนนะฮะสำหรับภาคนี้นะครับก้าวเข้าสู่ภาคที่ 7 แล้ว Mission Impossible ล่าพิกัดมรณะ จากตัวอย่างที่เราได้เห็นกันนะฮะ เราได้เห็นเลยว่าตัวของอีธานฮันต์เนี่ยจะต้องพบเจอกับตัวร้ายที่ยากจะรับมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ในภาคนี้สิ่งที่จะต้องเจอเนี่ยคือเข้ากับยุคเข้ากับสมัยมากนะครับ เขาให้อีธานฮันต์มาเจอกับปัญญาประดิษฐ์ครับ หรือก็คือ AI นั่นแหละฮะ เราเคยเห็นภาพยนตร์ เคยเห็นซีรีส์ เคยเห็นหนังที่มีการใช้มนุษย์สู้กับปัญญาประดิษฐ์มาเยอะแล้วนะครับ ที่เราน่าจะจำได้ก็คือ Terminator ครับ ที่มีการสร้างปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมาจนมันสามารถคิดค้นวิวัฒนาการตัวเองนะครับ เรียนรู้เพื่อที่จะกำจัดสิ่งที่จะทำลายโลกนั่นก็คือมนุษย์นั่นเองฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะใกล้ๆกันก็คือ Avengers Age of Ultron ครับ ที่ปัญญาประดิษฐ์วิวัฒนาการตัวเอง เพื่อที่จะล้างบางมนุษย์ทั้งโลกใบนี้นะครับ แล้วก็คิดที่จะครองโลกด้วยตัวเองครับ อีธานฮันต์ต้องพบเจอกับปัญญาประดิษฐ์อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะที่เป็นผู้วางแผนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ได้ครับ ต้องบอกตรงๆนะฮะว่า Mission Impossible ในภาคนี้เนี่ยตัวของทีมงานทั้ง Tom Cruise ทั้งผู้กำกับอย่าง Christopher McQuarrie แล้วก็ทีมงานทุกคนที่ร่วมทำภาคนี้เนี่ยทำการบ้านมาอย่างดีเลยนะครับ ไม่ได้มีแค่ฉากแอคชั่นให้เราได้ดูกันเท่านั้นนะครับ ฉากที่เป็นภารกิจสุดเดือด ก็ทำให้เรารู้สึกลุ้นระทึกตามไปด้วยได้ครับ แทบจะหยุดหายใจกันเลยทีเดียวนะฮะ ไอฉากแรกเนี่ยผมไม่บอกนะเป็นฉากอะไร ไอฉากแรกเนี่ยตอนที่เขาเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดอ่ะ ผมเห็นปฏิกิริยาของทุกคนในโรงเลยว่าเขาพูดมาเป็นเสียงเดียวกันเลยคือแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนี่คือความคิดที่อยู่ในหัวเราอะฮะ ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นมากๆนะครับ ให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะดูต่อไม่อยากจะลุกออกไปเข้าห้องน้ำเลย แทบจะไม่มีช่วงที่ให้เราพักหายใจกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาทำหนังที่เป็นลักษณะของหนังสมัยนิยม หนังสมัยนิยมคืออะไร ในสมัยนี้ถ้าพูดถึงหนังสมัยนิยมก็ต้องเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่จริงไหมครับ หนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยไม่ว่าเขาจะเจอภารกิจที่มันยุ่งยากอันตรายขนาดไหนก็ตาม เขามักจะมีมุกเล็กๆในการสอดแทรกเข้ามาในภารกิจด้วยครับ ซึ่ง Mission Impossible ในภาคนี้เนี่ยเขาได้มีการสอดแทรกมุกเล็กๆน้อยๆ มีการขยี้ปมต่างๆที่อยู่ในเรื่องเนี่ยเข้าไปในทุกช่วงทุกช่วงทุกช่วง ให้เรารู้สึกว่าทุกภารกิจมันมีความเป็นไปได้ที่จะล้มเหลว แต่ไอ้ความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากปัจจัยที่มันเป็นเหตุผลตลกๆ เป็นเหตุผลฮาๆที่มันเกิดขึ้นอยู่ในเรื่องนะครับ นอกจากนั้น นอกจากนั้นนักแสดงที่อยู่ในเรื่องหลายๆคนก็เป็นคนที่เราน่าคิดถึงมากๆเลยนะครับผมไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่า Mission Impossible ภาคนี้เนี่ยเขายิงกระสุนกันไม่กี่นัดนะครับถ้าจะให้นั่งนับจริงๆแล้วเนี่ยภาคนี้น่าจะเป็นภาคที่ยิงปืนกันน้อยด้วยซ้ำไปแต่ว่าความสนุกความแอคชั่นของมันอ่ะผมรู้สึกว่ามันเทียบเคียงกับจอห์นวิกภาค 4 ได้เลยนะเป็นการสร้างเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครให้กับแฟรนไชส์ความแอคชั่นความเป็นสายลับหนังโจรกรรมแบบนี้ออกมาได้นะฮะสำหรับ Mission Impossible ล่าพิกัดมรณะภาคนี้นะครับทาง Film Force Review เราให้คะแนนอยู่ที่ 9.4 คะแนนครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่าผมชอบมากๆเลยหลายๆคนเนี่ยทักมาถามผมว่าเอ๊ะทำไมถึงให้ Mission Impossible สูงขนาดนี้เอาจริงๆนะครับผมก็เปรียบเทียบจากความรู้สึกส่วนตัวนี่แหละฮะว่ามันสนุกจริงๆนะครับมันมีความ create หลายๆอย่างที่มากกว่าหนังแอคชั่นทั่วๆไปในยุคนี้นะครับความเข้มข้นในเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นส่วนผสมที่พอดีที่ลงตัวนะฮะให้เราได้รู้สึกว่ามันควรจะได้คะแนนขนาดนี้จริงๆนะครับในด้านเนื้อเรื่องเนี่ยผมต้องบอกตรงๆนะฮะว่ามีความเข้มข้นมากนะครับแล้วก็ เขาใส่รายละเอียดเขามีการจัดการรายละเอียดต่างๆที่อยู่ในเนื้อเรื่องเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ภาคนี้เนี่ยเป็น part 1 ที่จบสมบูรณ์นะครับแล้วก็เตรียมที่จะไปต่อใน part 2 ในอีกปีหรือ2ปีข้างหน้าเนี่ยได้อย่างลงตัวจริงๆนะครับที่สำคัญคือวิธีการวางเนื้อเรื่องให้มันมีความระทึกให้เรารู้สึกว่าหัวใจเราเนี่ยมันเต้นอยู่ตลอดเวลาได้นะครับหนังน้อยเรื่องนะครับที่สามารถทำแบบนี้ได้และที่สำคัญคือผมว่าตัวหนังเนี่ยถึงแม้ว่านักแสดงจะเป็นทอมครูซเหมือนกันกับ Top Gun Maverick แต่ว่ากลิ่นอายของตัวละครของมาเวริกและอีธานฮันต์เนี่ยเขาสามารถแบ่งแยกได้อย่างชัดเจนเลยนะครับสำหรับด้านเนื้อเรื่องผมให้คะแนนอยู่ที่10คะแนนเลยครับในด้านเทคนิคการผลิตนะครับเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะมีฉากลอยๆอยู่บ้างหลายฉากนะครับไอ้ที่เราเห็นว่ามันลอยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราเห็นภาพเบื้องหลังมาค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะไอ้ฉากกระโดดขึ้นภูเขาอะแต่ว่าผมนับถือความตั้งใจของทอมครูซนะครับที่เล่นฉากแอคชั่นพวกนั้นจริงๆหลายๆฉากผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เหรอคือสิ่งที่คนอายุ60ทำกับฉาก stunt แบบนี้นี่แหละคือความตั้งใจที่ทอมครูซใส่ลงไปในตัวละครอีธานฮันต์ใส่ลงไปในแฟรนไชส์ของ Mission Impossible จริงๆนะครับด้านเทคนิคการผลิตเนี่ยอาจจะมีจุดติอยู่บ้างแต่ว่า โดยรวมแล้วเทคนิคของเขาทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับให้คะแนนอยู่ที่9คะแนนนะฮะ ด้านการสวมบทบาทนะครับจุดเด่นของแฟรนไชส์ Mission Impossible เนี่ยก็คือตัวของอีธานฮันต์ใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยในภาคนี้มันมีหลายๆตัวละครนะครับมารวมอยู่อาจจะเป็นความรู้สึกของผมคนเดียวหรือเปล่าที่รู้สึกว่าตัวละครเหล่านี้มีมากเกินไปหรือเปล่าเพราะว่า เขารวมนักแสดงที่เป็นนักแสดงสาวนะฮะแทบจะเป็น Four Queen เลยก็ว่าได้ 4 คน 4 สาวสวยมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Rebecca Ferguson นะครับ Hayley Atwell Pom Klementieff แล้วก็ตัวของ Vanessa Kirby 4 สาวสวยเนี่ยมารวมอยู่ในเรื่องเดียวมันเลยทำให้การแบ่งบทตัวละครสำหรับบางตัวมันเลยดูบางเกินไปนะครับแต่ถ้าเรามองว่าจุดเด่นมันคืออีธานฮันต์เนี่ยผมว่ามันก็มองข้ามเรื่องนั้นได้นะครับรวมไปถึงตัวละครที่เราน่าคิดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นลูเทอร์ที่กลับมาในทุกๆภาคนะครับหรือแม้แต่เป็นตัวของเบนจี้ ไซมอนเพกตัวละครนี้ก็เป็นสีสันให้กับเนื้อเรื่องเหมือนกับทุกๆภาคเหมือนกันนะครับแต่ที่สำคัญที่ผมรู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมคิดว่านักแสดงที่เป็นนักแสดงหลักเนี่ยอาจจะเยอะเกินไปนิดเดียวนิดเดียวครับมันเลยทำให้ช่วงเวลาของตัวละครหลายๆตัวมันดูเสน่ห์ลดน้อยลงไปเท่านั้นเองนะครับด้านการสวมบทบาทผมให้คะแนนอยู่ที่8คะแนนครับด้านความประทับใจเรื่องนี้ต้องบอกว่าประทับใจมากนะครับมันมีทั้งช่วงที่ผมรู้สึกว่ามันซึ้งนะมันกินใจนะแล้วก็อยากจะไปดูซ้ำอีกรอบนึงนะสำหรับ Mission Impossible ในภาคนี้นะแล้วก็รู้สึกประทับใจในความ create ของหลายๆฉากนะครับโดยเฉพาะในฉากรถไฟตอนท้ายเรื่องเนี่ยโอ้โหผมว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนจะหมดแล้วแต่มันยังไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องได้ตลอดทั้งเรื่องก็เพราะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องนี้แหละครับภารกิจนี้มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าดิ่งพสุธาลงมาจากอวกาศไม่ใช่ภารกิจที่จะต้องไปดำน้ำ10 12 นาที15 นาทียาวๆอะไรอย่างนั้นนะฮะไม่ใช่ภารกิจที่จะต้องกลั้นหายใจนานๆเหมือนในภาคก่อนๆไม่ใช่ภารกิจที่จะต้องไปหยุดยั้ง missile แต่ว่าอันนี้มันเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ถ้าอีธานฮันไม่สามารถหยุดได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เกิดสงครามโลกครับมันจะเกิดทั้งการเปลี่ยนขั้วอำนาจในการครองโลกใหม่แล้วก็ผู้ที่จะมาครองโลกนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปครับเพราะงั้นในด้านความประทับใจผมเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องให้10เต็มจริงๆครับในด้านความสนุกนะฮะผมว่าถ้าใครมาดูแล้วนะอันนี้การันตีเลยนะครับใครที่มาดู Mission Impossible ในภาคนี้แล้วบอกว่าไม่สนุกเนี่ยผมว่าคุณมีปัญหากับการดูหนังแล้วแหละเพราะตัวหนังเนี่ยพาเราขึ้นรถไฟเหาะลองคิดภาพดูนะครับว่าไอตอนที่เราขึ้นรถไฟเหาะเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราจะต้องลุ้นระทึกกับมันนะว่ามันจะถึงจุดที่มันลงตอนไหนเราต้องกั้นหายใจเราหายใจไม่ทั่วท้องจากนั้นตัวหนังก็พาเราวนรอบตีลังกา ตีลังกา 3-4 รอบเหมือนกับให้เรารู้สึกสนุกกับรถไฟเหาะนี้จากนั้นก็ให้เราหยุดพักแป๊บหนึ่ง พักหายใจแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บเดียวเท่านั้นเองมันพาขึ้นใหม่อีกแล้วนี่คือความสนุกที่เกิดขึ้นครับเหมือนกับตัวหนังเนี่ยพาเรานั่งรถไฟเหาะตีลังกาหลายๆรอบแล้วก็มีช่วงพักหายใจให้เราบ้างถ้าเปรียบเทียบหนังนี้ให้เป็นกราฟสักกราฟหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นกราฟที่มีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงแต่ว่ามันจะเป็นขึ้นซะส่วนใหญ่มันเลยทำให้ตัวหนังเนี่ยมีความสนุกแบบพีคขึ้นพีคขึ้นพีคขึ้นจนไปถึงฉากสุดท้ายได้เลยนะฮะสำหรับด้านความสนุกผมให้คะแนนอยู่ที่10คะแนนเต็มเลยนะครับรวมๆแล้ว Mission Impossible ล่าพิกัดมรณะ Part 1 Film Force Review เราให้คะแนนอยู่ที่ 9.4 คะแนนครับ ต้องบอกตรงๆนะฮะว่าเรื่องนี้เนี่ยผมได้ถูกเชิญไปดูหนังรอบสื่อของทางโคราชซินิเพล็กซ์นะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบนะครับ นี่คืออาหารจานหลักในแฟรนไชส์ของ Mission Impossible นะครับ แต่ว่าถูกเอามาเสิร์ฟในลักษณะของออเดิร์ฟครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอาหารจานออเดิร์ฟนะครับ แต่ว่ามันก็คืออาหารจานหลักครับ มันสามารถทำให้เราอิ่มอกอิ่มใจได้ระดับหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าความอิ่มอกอิ่มใจนี้เนี่ยมันพร้อมครับ พร้อมมากๆเลยที่จะทานจานต่อไป ที่จะเป็นจานหลักที่แท้จริงที่จะมาเสิร์ฟกันใน part ที่ 2 ในอีกประมาณ 1-2 ปีข้างหน้านี้ครับ นี่แหละน่าจะเป็นข้อเสียอย่างเดียวครับ เพราะว่ามันต้องรออีกปีหรือ 2 ปีเพื่อภาคต่อไปเนี่ยจะกลับมาให้เราได้ดูกัน อยากให้มันเป็นแบบพฤหัสหน้าเลยได้ไหมที่เราจะได้ดูภาคต่อไปอะฮะ ถ้าหากถามว่าภาคนี้ต้องเตรียมตัวอะไรไหมในการที่จะไปดู Mission Impossible ภาคนี้ ผมว่าไม่ต้องเตรียมครับ ผมว่าไม่ต้องเตรียมตัวไปเลยก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะขาดตกบกพร่องรายละเอียดบางส่วนไปบ้างในการดูหนังนะครับ ถ้าจะให้ดีแนะนำนะครับดูภาค 5 Rogue Nation ภาค 6 Fallout มาก่อนก็ดีนะฮะ ดู 2 ภาคล่าสุดเนี่ยมาก่อน 5 กับ 6 นะฮะทำให้เราเข้าใจหลาย ๆ ตัวละครมากขึ้น เพราะว่าอย่างตัว Ilsa Faust ที่คุณ Rebecca Ferguson เล่นเอาไว้เนี่ยเขามาปรากฏตัวครั้งแรกในภาค 5 ไง แล้วก็ตัวของ Vanessa Kirby ก็มาปรากฏตัวครั้งแรกในภาคที่ 6 อย่างเงี้ยครับ มันเลยทำให้ตัวหนังเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจหน่อยนึง แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณมีความเข้าใจพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ย มันจะทำให้ตัวหนังเรื่องนี้ดูสนุกยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ ก็อยู่ที่คุณแล้วนะครับว่าเรื่องนี้จะตัดสินใจดูหรือไม่ดูกับ Mission Impossible ล่าพิกัดมรณะ Part 1
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel